สบายดีทุกคน มาพบกับช่องลูกสละ Channel อีกแล้วเนาะทุกคนมื้อนี้ลูกสละสิมาตำหน่อไม้เนาะสิมาตำหน่อไม้สู่ทุกคนกินเนาะทุกคน นี่เฮาก็จะมีหน่อไม้เนาะทุกคน แล้วก็จะมีในหมากกระถินมี ข้าวปุ้น แล้วก็มี ผักหอมเปรย์เนาะทุกคน แล้วก็มีเครื่องตำของเฮาเนาะมีปลาแดกน้ำปลา น้ำตาลเนาะ จะมีผงนัวมีหมากเล่นหมากหน้าหมากเพชรเนาะทุกคน ไปเฮาไปตำกันเลย ก่อนเฮาจะไปตำเนาะทุกคน ใครที่เข้ามาชมคลิปของลูกสละแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็ชมคลิปลูกสละให้จบคลิปเนี่ยเด้อเพื่ออันให้ลูกสละผ่านกฎเนาะทุกคน สั้นเฮาไปตำกันเลย เนาะทุกคนเราก็จะใส่ผงนัวเนาะบัดนี้ อันใส่หลายแซ่บหลายเนาะทุกคนใส่น้อยแซ่บน้อยลูกสละมัก แซ่บหลายๆเนาะ <laughs> ลูกสละก็เลยใส่หลายแน่ ต่อไปเราจะใส่น้ำตาลเนาะทุกคน ต่อไปเราจะใส่มะเกลือเนาะทุกคน ใส่มะนาว ต่อไปเราจะใส่น้ำปลา สูตรบ่มีสูตรตายตัวเนาะทุกคน คือแบบว่ามักสมมักเผ็ดมักเค็มเนี่ยใดก็ใส่ตามนั่นเนาะ ใส่ปลาแดก ยั่ว กะปิ ซิมเบิ่ง เราก็จะมาใส่ หน่อไม้เนาะหน่อไม้เราต้มแล้ว แล้วเราก็จะใส่กระปุก เส้นกระปุก ไม่เป็นไรเราตัดออกก็ได้ ใส่จังเนาะ มื้อนี้ตำหลายๆโลดเนาะ อันคลิปก่อนเนาะอันเพิ่นว่า อันลูกสละตำหน่อยเพิ่นน่ะ ใส่ในมะกะทินทุกคน นี่ ใส่ลงไปเลย สวย คลนคลน ผัก หอมไป นี่ มาเด้อทุกคนมาเด้อมาเด้อมาแซ่บๆนำกันเด้อนี่ สบายดี
สบายดี
มาเนาะทุกคนวันนี้เราตำแล้วเลยเนาะ เราจะมากินกับน้องสาวเขาเนาะวันนี้เนาะเรามาสองคนเก่า มามามากินนำกันเด้อ
มา จับมือดี
เขามีแต่ผักบัวลำพาอย่างเดียวนะคนเฮาอันมาแต่เวียกเนาะเฮาก็เลยบ่ได้ไปเก็บผักนะ <laughs> พอดีเห็นผักบัวลำพาในตู้ก็เลยอันพากันมามากินกับนะคน
เนี่ย บ่ฮู้ว่ามันสิเข้ากันหรือบ่เนาะ
มามานี่
เนี่ย ครับ
แซ่บๆทุกคนเลย มาเด้อมาเด้อ กินหอบเด้ออีกแล้วทุกคน
คำใหญ่ๆทุกคน เข้ากันเลย
น้ำตำมะเผ็ดเอา มันมาได้เด้อทุกคนเดี๋ยวอันลูกสละกับน้องสาวที่จัดให้ ถ้าทุกคนอยากอัน เห็นพวกเรากินอย่างเนาะ มื้อก่อนกินข้าวปุ้นยาวมื้อนี้กินหน่อไม้ยาวทุกคน
ต้มไว้บ่เอาเข้าเย็น
บัวละพายอดงามงาม
คำใหญ่ๆเลยเนาะ ปิดกับลูกโลกเนาะ
เริ่มเผ็ดแล้วเริ่มเผ็ดแล้ว
เฮ็ดลำบากอยู่
เป็น บุรพา
บุรพาเนาะมันแซ่
เผ็ดไหมบุรพา คลิปหน้าสิมาตำหมกต่อให้กินได้ทุกคน
แล้วก็แซ่บ
ถ้าอันถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันเนาะ
แต่มันเน่า
ยำตำบักนาว <laughs> คิดว่าตอนหน่อไม้บ่
แม่น อืมหยำใส่บักแห้ง
นี่จะเอามาเผ็ดก่อน ลูกเขาโออยู่มาเผ็ดก่อน บักบัวพาทั้งเผ็ดทุกคน น้องสาวเขา เผ็ดบ่
เฮ้ย น้องไม้
แซ่บขนาดทุกคน
กินเด้อ
แซ่บเลยอืมแซ่บเลย
แล้วตอนนี้
อืม ยังได้ตอมเพชรทุกคน อืม ไปแล้ว
แซ่บหลาย
แอบไลน์มานี่ ก็ขอฝากคลิปไว้สำนี้นะทุกคน ถ้าใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราสองคนเนาะ อันเพื่อให้อันเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนอันมาเฮ็ดคลิปอันกินอีกเนาะ
แม่น
ขอบใจทุกคนเนาะที่เบิ่งคลิปของพวกเราแต่ต้นจนจบเนาะ ของเราสองคนก็ขอกล่าวคำว่าสบายด
สบายดีี
พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย
บาย